UrboyTJ เผยตรวจ ATK พบเชื้อโควิด สิบเก้า แจ้งข่าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ารักษาตัวตามมาตรการแล้ว ไม่รอดอีกรายสำหรับศิลปินนักแสดงในวงการบันเทิง ล่าสุดนักร้องแรปเปอร์ ทีเจจิรายุ หรือ UrboyTJ ได้ออกมาโพสต์ประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยระบุข้อความว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศิลปิน UrboyTJ ทำการตรวจ ATK ผลออกมาไม่พบเชื้อ จึงไปทำงานตามปกติในช่วง สิบ โมงเช้า ซึ่งหลังจากนั้นมีอาการคันคอในช่วงค่ำ จึงได้เข้าทำการตรวจ ATK ซ้ำในช่วง ยี่สิบสอง นาฬิกา ก่อนออกไปแสดงคอนเสิร์ต ซึ่งพบว่ามีผลเป็นบวก จึงเดินทางไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ได้รับผลตรวจยืนยันว่าพบเชื้อ และตอนนี้ได้เข้ารักษาตัวพร้อมกักตัวตามมาตรการรักษารวมถึงงดกิจกรรมทุกอย่างหลังจากนี้ เพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยทางศิลปินและทีมงาน ได้แจ้งให้ทางผู้ใกล้ชิดผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงทีมงานทุกฝ่ายไปตรวจหาเชื้อและกักตัวตามมาตรการความปลอดภัยแล้ว ทางศิลปิน UrboyTJ และทีมงานต้องขออภัยสำหรับงานโชว์ทุกงานหลังจากนี้รวมถึงแฟนเพลงที่รอติดตามผลงานเป็นอย่างสูง พร้อมกันนี้แรปเปอร์ก็ยังได้เผยทางแคปชั่นอีกว่า ขอโทษทุกคนด้วยครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ งานนี้ก็มีคนวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ พร้อมอวยพรให้หายป่วยไวๆกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ